อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเรานะคะก็กลับมากันอีกครั้งนึงแล้วสำหรับในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า A Noname Day กันนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะไอ้ไอ้
อ่ะใช่แล้วค่ะทุกคน ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอในส่วนของคลิปเมื่อวานเนี่ยเราได้ทำการรีวิวในส่วนของไอ้เจ้าตัวพลังของทันจิโร่ไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูในส่วนของคลิปเมื่อวานนี้ หรือว่าในส่วนของคลิปมะรืนเมื่อก่อนนู้นเนาะก็จะเป็นในส่วนของวิธีการหาไอ้เจ้าตัวพลังของลูฟี่ แล้วก็ในส่วนของทันจิโร่นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูในส่วนของสองคลิปเก่ากันได้นะคะ ว่าเออหามาจากไหนอะไรยังไง แล้วก็เราเนี่ยได้ทำการรีวิวในส่วนของพลังทั้งสองคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็ในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ตามที่เราได้ทำการบอกไปในคลิปเมื่อวานเลย ทางแอดมินเนี่ยเขาได้ทำการบอกเอาไว้นะคะ ว่าทางผู้พัฒนาเกม เขาได้ทำการ add ในส่วนของพลังใหม่ของคนคนหนึ่งมานะคะ ซึ่งเป็นพลังที่อยู่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรด้วยเช่นกันเนาะใครหลายๆคนก็น่าจะรู้จักไอ้เจ้าตัวละครนี้ดีกันอย่าง Zenitsu นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนไปสอนวิธีการไอ้เจ้าได้รับพลัง Zenitsu นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวกันเลยละกันนะคะ ว่าไอ้เจ้าตัวพลังของ Zenitsu นั้นจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะ ก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งของเรานะคะ สามารถไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งกันได้ ก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์อีกช่องหนึ่งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ช่วยไปฝากผลงานให้อีกในส่วนของช่อง YouTube ช่องหนึ่งด้วยละกันนะคะ เป็นของช่องเรานะ ทั้งสองช่องก็จะทำการลงคลิปทั้งสองช่องทุกวันเหมือนกันแล้วก็ใครที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord นะคะ สามารถเข้ามาจอยกันทาง Discord กันได้เลยเนาะ ในส่วนของลิงก์ Discord เนี่ยจะอยู่ที่ช่องใหม่นะคะ จะอยู่ที่ชุมชน YouTube แล้วก็ใต้ description ของอีกช่องนึงนะคะ ก็สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะของงดเล่นก่อนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะคุณผู้ชม โอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการสอนวิธีการได้รับไอ้เจ้าตัวพลังของ Zenitsu กันเลยดีกว่านะคะว่าต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะ โอเคทุกคนในส่วนของวิธีการได้รับไอ้เจ้าตัวพลังของ Zenitsu นะ อย่างแรกสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีเลยนั่นก็คือเพชรนะคะ ในส่วนของเพชรเนี่ยทุกคนจะต้องมีอยู่ด้วยกันประมาณ สามร้อย เจมนะคะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าใช้ค่อนข้างจะเยอะมากๆอยู่เหมือนกัน ในส่วนของวิธีการฟาร์มในส่วนของเพชรเนี่ยสามารถหาได้จากการคุ้ยขยะตรงนี้นะคะ มันจะมีโอกาสได้ทั้งเพชรแล้วก็เงินด้วยเนาะ แล้วก็หลังจากที่มีในส่วนของเพชรครบ สามร้อย เม็ดแล้วเนาะก็นะ แล้วก็ใช้คำสั่งอันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ที พี บี cat ตามที่เราได้ใช้กันค่อนข้างจะบ่อยแล้วนะคะ ในส่วนของคำสั่งนี้ มันก็จะเป็นการว้ามายังในส่วนของสถานที่อีกที่หนึ่งนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ตามเรากันมาได้เลยนะคะ ถ้าเราเนี่ยทำการลงน้ำนะคะ ถ้าเราเนี่ยไม่มีในส่วนของตัว stand ที่สามารถกระโดดได้ เราก็จะตกอยู่แต่ในนี้นะคะ คุณผู้ชมก็แนะนำให้มาทำการขึ้นสะพานตรงนี้นะคะ แล้วก็ตามเรากันมาได้เลย หลังจากที่ข้ามสะพานมากันแล้วก็วนมาทางด้านฝั่งขวามือนะคะ มันจะมีคล้ายๆกับประตูศาลเจ้าใช่ไหม เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ฝั่งญี่ปุ่นเนาะ ก็ถ้าเรียกผิดยังไงขออภัยด้วยเนาะ มันจะเป็นในส่วนของประตูลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยทำการเดินข้ามตรงนี้ไปเลยเนาะ โอเค ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะมีเป็นคล้ายๆกับทะเล มีใบบัวด้วยนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการไปยังในส่วนของตรงโซนนี้กันเลยฮะ หันมาทางฝั่งขวามือกันต่อนะ ในส่วนของคลิปเมื่อวานเนี่ยตามที่ทางแอดมินเขาได้บอกไปนะคะ เหมือนว่าไอ้เจ้าตัวพลังของ Zenitsu จะอยู่ใกล้ๆกับ ที ดับเบิลยู เอ หรือว่า The World Awakening นั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่ ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเจอไอ้เจ้าตัวโจทาโร่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ให้ทำการมาดูตรงนี้กันก่อนสิว่าใช่หรือเปล่า ก็มาพร้อมกันกับคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเคยมาสำรวจกันแล้วรอบนึง เอ๊ะ Zenitsu อ่า นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้เป็น The World นะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวเราจะต้องลองไปสำรวจดูตรงนู้น เออ ตรงนู้นฮะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับโจทาโร่ แล้วก็ในส่วนของ ดีโอ ที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ ให้ทำการเลี้ยวมาทางด้านฝั่งขวามืออีกรอบนึงจะเจอกับ Zenitsu ที่อยู่ตรงบริเวณถ้ำตรงนี้นั่นเอง ก็ในส่วนของ Zenitsu เนี่ยกำลังจะนอนหลับอยู่นะคะ ก็หลังจากนั้นก็ให้ทำการกดคุยกับ Zenitsu เลย ชึบ Zenitsu ต้องการ I want something is the bamboo that's มันเป็นไม้ไผ่ If you can't find it just bring me เห็นไหมเอ่ย คือเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่เจอในส่วนของไอ้เจ้าตัวไม้ไผ่นะคะ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะได้รับในส่วนของพลังของ Zenitsu นั่นก็คือการเสีย gem สามร้อย gem นั่นเอง ก็หลังจากที่ทุกคนเนี่ยมีอะไรพร้อมกันทุกอย่างแล้ว แล้วก็ตามเรากันมาจนเจอ Zenitsu กันแล้ว แล้วก็เราก็กดโอเคนะคะ เพื่อเป็นการได้พลังของ Zenitsu นั่นเอง ก็เรียบร้อยฮะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะได้กลายเป็น Zenitsu แล้วนั่นเอง ต้องยอมรับเลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยออกแบบในส่วนของพลังได้แบบว่าสุดยอดมากๆนะคะคุณผู้ชม นี่ อันนี้จะเป็นพลังใหม่นะคะ เป็นพลังของ Zenitsu จากในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการรีวิวในส่วนของพลัง Zenitsu กันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะ นี่หน้าตาของ Zenitsu จะหน้าตาประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม โมเดลอะไรต่างๆนะคะ มีอาวุธด้วย โอเค เดี๋ยวขอทำการ reset กลับไปยังในส่วนของโลกเริ่มต้นกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวกับไอ้เจ้าตัวพวก dummy แล้วกันฮะ มา เดี๋ยวเราจะมาทำการลองดูในส่วนของ skill แรกกันก่อนเลยดีกว่าว่า Zenitsu จะโหดหรือเปล่านะ ไหนขอลอง test dummy ดูหน่อยสิคะคุณผู้ชม ไหนเราขอดูในส่วนของการโจมตีแบบปกติกันก่อนสิคะว่าเป็นอย่างไรนะ กระชึบ โอเค โจมตีค่อนข้างจะเร็วนะคะ โจมตีเข้าไปสี่ฮิตนะคะคุณผู้ชม damage ก็สี่ โอเค damage สี่ฮิตนะคะ แล้วก็ในส่วนของการโจมตีครั้งที่สุดท้ายเนี่ย หรือว่าครั้งที่สี่เนี่ยจะ damage อยู่ที่ประมาณสิบนะคะคุณผู้ชม การโจมตีสามครั้งแรกเนี่ยจะ damage อยู่ที่แปดเนาะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายจะอยู่ที่สิบนั่นเอง โจมตีแค่สี่ฮิตแล้วก็จะมี cooldown นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของสกิล E กันบ้างดีกว่า สกิล E เป็นอะไรเอ่ย อะชึบ พุ่งไปฟันนะคะคุณผู้ชม นี้ก็ damage เมื่อกี้ดูไม่ทันค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเร็วมากๆ โจมตีแบบ one hit นะคะคุณผู้ชม แต่น่าจะโจมตีทะลุหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะคะ โจมตีไกลๆถึงไหม ตรงนี้ถึงไหมเอ่ย ถึงนะคะคุณผู้ชม คือไกลก็สามารถโจมตีถึงได้ damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบ ซึ่งถือว่าแรงมากๆนะคะ ตรงนี้ถึงหรือเปล่าอะตอนนี้ก็คือมืดแล้วนะคะ ก็น่าจะสวยหรือเปล่าเอ่ยสำหรับในส่วนของสกิลของ Zenitsu เดี๋ยวลองดูกันอีกรอบหนึ่งสิหนึ่งสองสามอาชีพสกิล E โอ้โห ไม่โดนฮะคราวนี้ แต่ว่ามันมีเป็นแสงออร่าสีเหลืองนะคะ เป็นพลังของไอ้เจ้าตัว Zenitsu เลยเนาะ โอเค cooldown ก็ค่อนข้างที่จะไวนะคะคุณผู้ชมเป็นปลาสายฟ้าใช่ไหม นี่ cooldown ก็ไวจริงๆฮะ เดี๋ยวอีกรอบนึงละกัน ให้มันโดนสักครั้งหนึ่ง ทำไมมันโดนแบบฉลับฉลับ <laughs> มันเริ่มจะไม่แม่นแล้ว อีกรอบนึงละกัน เอาแบบใกล้ๆละกันนะคะ ประมาณนี้น่าจะถึงแล้ว ชึบ โอเค damage สี่สิบนะคะคุณผู้ชม ถัดมาจะเป็นในส่วนของสกิล R กันบ้างดีกว่า เป็นยังไงกันเอ่ย มีไหม มีนะคะคุณผู้ชม damage โอ้ คือในเรื่องเนี่ยไม่มั่นใจนะคะว่ามันคือชื่อสกิลอะไร แต่ว่าในส่วนของสกิลสกิล R เมื่อกี้เนี่ยคือทำการลอยขึ้นไปบนอากาศ จับในส่วนของอาวุธมีดนะคะ หรือว่าอาวุธดาบของ Zenitsu เนาะ แล้วก็ทำการฟันลงมาใส่หัวของศัตรู damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เลยนะคะ เฮ้ย ได้อยู่นะ สกิล R กดสักพักหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแล้วมันน่ะก็จะเริ่มใช้งานนั่นเอง โอเค นี่ฮะอะชึบอะชึบเรียบร้อย สกิลค่อนข้างที่จะเท่มากๆนะคะ ถัดไปเลยสกิล T กันบ้าง เป็นยังไงกันเอ่ยสกิล T มีไหม ไม่มีนะคะคุณผู้ชมอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปเหมือนทางคอมเมนต์ให้เขาได้ทำการบอกเอาไว้นะคะ ว่าเหมือนสกิลของ Zenitsu จะยังมีน้อยอยู่เนาะ โอเค ในส่วนของสกิล T ไม่มีนะคะ สกิล Y ไม่มี สกิล F อ่ะ อันนี้มีฮะ โอ้ นี่โดนแบบรัวๆ แต่ควบคุมยากเหมือนกันแฮะ damage มันประมาณเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนึงนะฮะ ฟันให้มันโดนกัน damage เหมือนจะเข้าไปทีละสิบนะคะ ในส่วนของสกิลเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราทำการกดสกิล F ค้างไว้แล้วก็ตามด้วยกด W ตรงไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเคลื่อนที่แล้วก็เอาเมาส์หมุนนะคะ มันจะเป็นการควบคุมในส่วนของพลังของสกิล F นั่นเอง แล้วคือ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่พอสมควร แล้วก็สกิลคือเท่มากๆนะคะสกิล F เมื่อกี้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองดูกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันฮะ ขอทำการ reset แล้วกันเนาะ เดี๋ยว cooldown มันน่าจะนานแน่นอนเลยค่ะในส่วนของสกิล F นะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะลองดูสกิล F กันอีกสักรอบหนึ่ง เริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันฮะสกิล F จัดไป ชึบไปดูหน้าตาของ Zenitsu สิ หน้าตาของ Zenitsu ก็ประมาณนี้นะคะ เออ ก็ไม่ได้หลับตาอะไรทั้งสิ้นนะคะคุณผู้ชม โอเค อ่ะเดี๋ยวเราขอลองดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะคะว่าจะมี skill อะไรกันอีกบ้างนะคะ นี่ใช้ในส่วนของ Shift Lock ก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 โอเคโอเค นี่ ใช้ระบบ Shift Lock ก็ได้เหมือนกันฮะ คือเหมือนต้องใช้ระบบ Shift Lock ใช่ไหมมันถึงจะควบคุมหมุนอย่างเมื่อกี้ได้เนาะ ถ้าเราเนี่ยไม่มี Shift Lock เนี่ยก็เหมือนจะควบคุมยากอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูในส่วนของ skill ต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามี skill อะไรกันอีก ในส่วนของ skill G ไม่มี skill H ไม่มี skill U skill J skill X skill C V N ไม่มีนะคะ skill B เนี่ยมีการแปลงร่างอีกไหมเดี๋ยวลองลองดูกันนะคะ skill B เหมือนจะไม่มีนะคะในตอนนี้อะนะ เออ ก็มันจะมีในการแค่สาม skill เท่านั้นนะคะ ในตอนนี้ของพลัง Zenitsu เนาะ เดี๋ยวขอทำการรีวิว skill ให้ดูกันอีกสักรอบนึงแล้วกันว่ามี skill อะไรกันบ้างนะคะ skill แรกที่มีก็จะเป็น skill E นั่นเองก็จะเป็นการแบบว่าพุ่งไปข้างหน้านะคะ อย่างรวดเร็วฟันใส่ศัตรู damage จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นั่นเองค่ะคุณผู้ชมเป็นปราณสายฟ้านะ แล้วก็ตามโดย skill R นะคะคุณผู้ชม skill R เนี่ยก็จะเป็นการกระโดดลอยขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ฟันลงบนหัวศัตรู damage จะอยู่ที่ ห้าสิบ นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ skill สุดท้ายแนะนำให้ใช้ Shift Lock นะคะถ้าได้บนคอม ส่วนคนที่เล่นบนมือถือเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะควบคุมยังไงนะคะ ในส่วนของ skill F ใครรู้ก็บอกได้นะ ในส่วนของ skill F นะคะกดใช้งานกดค้างไว้แล้วก็ควบคุมได้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ damage เนี่ยจะเข้าไปทีละสิบนะคะคุณผู้ชมแล้วคือแบบเร็วจริงๆฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะคะว่ามันจะอยู่ได้นานถึงไหน ก็ได้นานอยู่พอสมควรนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของ skill F แล้วก็ค่อนข้างจะเท่มากๆอีกด้วยนะคะ นอกนั้นเนี่ยก็จะไม่มีในส่วนของ skill แล้วนะคะ จะมีด้วยกันแค่สาม skill เท่านั้น ไม่มั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยในส่วนของ skill ของ Zenitsu จะมี skill อื่นกันบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยจะมาติดตามผลงานกันอีกทีละกันนะคะเผื่อมันมีอัปเดตอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาละกันเนาะโอเคคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรีวิวแล้วก็สอนวิธีการได้รับไอ้เจ้าตัวพลังของ Zenitsu จากในเรื่องดาบพิฆาตอสูรใน map A Noname Day map โจโจ้ของคนไทยนะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนคนเล่นที่เป็นแบบผู้เล่นไทยนะคะ ที่เป็นผู้พัฒนาเกมคนไทยเนี่ยก็สามารถมาลองเล่นไอ้เจ้าแบบนี้กันได้นะคะ เป็นแบบแนวโจโจ้แล้วก็มีหลายพลังมากๆที่น่าสนใจนะคะ ใครที่อยากจะลองเล่นไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ก็สามารถมาลองเล่นดูกันได้นะคะ ในส่วนของ private server ของแบบนี้เนี่ยคือฟรีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็คนที่เล่นบนมือถือ เหมือนจะสามารถเล่นได้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะใครที่ชอบก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม